ก็ขอก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Lindis นะครับ โดยที่ผมไม่ได้ทำแบบว่ารายการที่แบบว่าออกของไอเทมนะ มาตั้งนานแล้วครับ อืมเดี๋ยวผมจะมาตั้งชื่อตั้งตั้งตั้งชื่อใหม่นะครับ ตั้งชื่อก็มาวะโอโอเคนะครับ แต่ก่อนที่จะมาดูครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ก็ไปรับชมกันเลย ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Lindis เป็นออกของไอเทมธนู ป่านะครับ ธนูฟาร์ม แล้วก็ธนูดูดเลือดขั้นสูงนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาออกออกของไอเทมสองอย่าง สองชิ้นนะครับ ก็ไป ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะ คือปกติผมจะอัดคลิปประมาณวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะ คือจะเป็นช่วงที่ผมแบบว่าว่างมาก แล้วก็ยังไงดี เป็นช่วงที่ผมแบบว่าทำคลิปได้แบบว่าค่อนข้าง ว่าค่อนข้างสะดวกนะ เพราะว่าผม แบบว่า เล่น Lindis แบบว่าผมก็เคยเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่เคยใช้ Lindis มา คือฮีโร่ตัวนี้ก็ไม่ได้มีใครมาเล่นตั้งนานนะ แต่ผมก็จะมาเล่น Lindis กันเลยนะครับ เอาละครับ ผมก็มาป่าแป๊บนึงนะครับ จังหวะนี้ ขอแนะนำว่าใช้ skill ที่สองในการเล่นฟาร์มดีๆครับ เพราะส่วนมากเขาก็รู้ว่าใช้อย่างนี้นะ เมื่อกี้ lag เฉยเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะหันสัญญาณไปข้างหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ ได้ป่าที่ที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะฟาร์ม creep ก่อนครับ แล้วก็ผมจะออกของ อื้อหือเมื่อกี้นิด เฮ้ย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 เมื่อกี้เกิดอาการ lag เฉยวะ ไม่ได้เล่น อาร์ วี มาตั้งนาน เกิดอาการ lag จากอินเทอร์เน็ตนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ผม lag มากเลยนะ โอเค lag มากนะ ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว อาร์ วี เนี่ย มันมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ในการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ผมก็จะหันสัญญาณไปทางนี้นะครับ จังหวะนี้ผมกำลังป่าไปมึงนะครับ จังหวะนี้ โอ้เฮียสานิแตกแน่เลย หรือไม่โอโอเมก้าแตก ถอยมาก่อน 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 ผม กำลังมากำลังมาแป๊บนึง มาแล้วครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มนกหนึ่งเปิด map ก่อนนะครับ โอเค มีคนอยู่นะครับ โอเค ได้นกเรียบร้อยนะครับ เวลาเล่น Lindis เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับ ว่าต้นเกมมันค่อนข้างแรงอยู่นะครับ เล่นฮีโร่ตัวนี้ โอเคได้เดี๋ยวเราไป เอามังกรกันเลยนะครับ ไม่รู้เราจะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าชนะผมจะลงคลิป แต่ถ้าแพ้ผมก็ไม่ลงคลิป แต่ถ้าไม่มีเสียงผมก็จะเอาเพลงครับ <laughs> ผมแรปไปโคตรมั่วเลยครับ จังหวะนี้ เกือบป่านะครับ จังหวะนี้ เฮ้ยไปเปิด map ก่อนนะ ผมสามารถเปิด map ได้ครับ โอเค ไม่มีไม่มี ผมต้องรักษาระยะห่างก่อนครับ จังหวะนี้ โอ้ยเชี่ยมาชิบหายชิบหาย เกือบแตกเกือบแตกครับจังหวะนี้ เฮ้ยโอเมก้าโอเมก้า โอ้ยเกือบแตกเกือบแตกนะ ไม่รู้สู้กับสู้ได้ไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปป่ามึงนะใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว พี่ไปป่าไปมึงนะพี่ต้องทำรายการออกของไอเทมใหม่นะ ไอเทมนี้ผมไม่ให้ไม่ได้ทำมาตั้งนานอะ ไม่รู้หูฟังมันจะได้ยินเปล่าวะเพราะว่าผมซื้อหูฟังใหม่มาฟังนะ เปิดมาก็พูดเร็วเลยขออภัยนะครับเอ้าป้อมแตกเฉยละ โอ้ยจะชนะได้ไหมเนี่ย ของผมไม่ค่อยเกิดนะโอเค ออกของ รองเท้าต้านสถานะแล้วกันเพราะว่าจำเป็นต้องใช้เพราะว่าเวลาเราเล่นแบบว่า โจมตีความเร็วอะมันก็ค่อนข้างช้าซานิดมาป่าเฉยเลยเกือบโดนละ โอเคเดี๋ยวไปช่วยซานิดนะครับจังหวะนี้ผมต้อง ต้องทำลายป้อมอีกป้อมหนึ่งละได้เวลาบวกแล้วครับจังหวะนี้ มาขอคลิปหน่อยครับขอคลิปหน่อยครับ ไม่รู้ว่า วางไว้ก่อนนะโมฮอสอยู่เฉยผมลืมเปิดแมปนะ อืมได้ป่าเรียบร้อยอะได้ป่านก ได้ <laughs> คลิปนกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บนึงนะ มาหันหลังมาหันหลังมาไอ้น้อง โอเคได้เงินเรียบร้อยอะ โอเคนะครับ เปิดแมปก่อนนะครับ โอเคฟาร์มมังกรก่อนนะครับจังหวะนี้ มาดิมาดิ โอ้โหโดนเต็มเต็ม เฮ้ยเฮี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 ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืมผมล้านอันติเฉยนะครับโอเคออกของคีแล้วกันครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมออกของดูเลือดขั้นสูงนะไอเทมสุดท้ายเนี่ย ออกชิ้นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับต่อไปก็ออกของคีตีคอนนะครับแต่ผมก็จะมา ป่าไปมึงนะครับเดี๋ยวไป วิ่งเอาคลิปก่อนนะครับไปเคลียร์เลนกลางก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะชนะได้หรือเปล่าครับ มาดิมาดิ มาดิเข้ามาดิโหมันฮิวอะ เฮ้ยโอเมก้าโอเมก้าเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยชิบหายชิบหาย กาลีแตกโทษทีโทษทีขอโทษขอโทษ เปิดแมป ไม่มีใครอยู่ เราจะอืม โอเคเดี๋ยวไปป่าก่อนนะครับจังหวะนี้ผมของไม่ค่อยเกินเท่าไหร่นะ ผมต้องรอเซตท้ายก่อนนะครับไอเทมสุดท้ายที่ผมต้องเอาของ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาผมมาแล้วผมมาแล้วอย่ามาร้องพี่นะอย่ามาร้องพี่นะ ช่วยยิงช่วยยิงอยู่ เอ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาดิก็มาดิก็มาดิ <laughs> สู้ได้นะไม่ได้คิวสักคิวเลยคิวแค่ครั้งเดียว คิวแค่ครั้งเดียวอืมโอเค เปิด map โอ้มาแล้วมาแล้วอืมมาดิมาดิมาดิสู้ไหวนะสู้ไหวนะครับ จะสู้ได้เหรอครับพี่ไอ้น้อง เกือบแตก มาแหงเลยแหงเลยแหงเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตีป้อมตีป้อมครับจังหวะนี้โอเคครับป้อมแตกเลยที่เรียบร้อยครับ เกือบโดนอันตีของลูเมียนะอีเคียลูเมีย เชียลูเมีย ถอยมาถอยมา ถอยมา ลงลงกลุ่ม ลงกลุ่มเลนกลาง เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว เดี๋ยวผมเปิด map ก่อนนะเปิด map ก่อนนะครับไม่มีไม่มี มาครับจังหวะนี้ สู้ได้โอ้โหโดน เดี๋ยวผมไปป่าแป๊บนึงนะขอเพิ่มเลือดแป๊บนึงนะ เปิด skill ที่หนึ่งไว้อะไรไม่รู้นะ skill ที่หนึ่งมันมีประโยชน์นะในการเปิด map ไม่รู้ว่า Lindis มันจะโดน nerf หรือเปล่านะ โอ้สติไอ้สติอะสติก็มาว่ะ <laughs> พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยอะช่องผมอะมาดิมาดิมาดิ โอ้ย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 ไปโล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  มาดิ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 แต่งนะ แต่งนะแต่งนะ คอยมาคอยมา ผมลงกลุ่มเราลงกลุ่มกันใจเย็น เดี๋ยวพี่ไปปราบมึงนะ เดี๋ยวฟาร์มช่วยตีช้า ไปแล้วครับ โอ้เฮ้ย ไม่เป็นไร ถึงแม้เราจะได้เสียคลิปกากๆแล้วกัน โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวของแตกเดี๋ยวของแตก เดี๋ยวโดนด่าว่าป่าไก่ ไม่เป็นไม่เป็นไรนะปล่อยให้ซานิดฟาร์มก่อน ผมไม่ค่อยว่าเท่าไหร่นะ แต่ถ้าฟาร์มเยอะก็ไม่ดีนะ เพราะว่าของของผมยังไม่เกิดเลย เอมิลี่เกิดก่อนละ คือปล่อยให้ซานิดเกิดก่อนนะ ไม่เป็นไรตรงช่วงนี้ เดี๋ยวผมต้องบวกเก็บเพื่อเงินก่อนนะ มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้วง carry ล้วง carry ล้วง carry ดิซานิด ใครก็ได้ดำหน้าหน่อยนะครับจังหวะนี้ ผมเสียวนะครับ เคลียร์คลิปก่อนก็ได้นะครับ เฮ้ยเอ้ยแวนแวนแวนมาดิ มาดิเอออะไรสวย สวยมากซานิดขอบคุณมากนะครับจังหวะนี้ไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จะสานต่อให้ โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว แตกแน่เลย แตกแน่เลยผม โอ้ย แตกไปแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวออกของสุดท้ายคือดูเลือดขั้นสูง ผมต้องใช้แน่นอนเพราะว่ามันต้อง เป็นรายการออกของไอเทมนะครับ มันไม่ใช่แบบว่ารายการนี้ไม่ได้เคยทำมาตั้งนานแล้วก็คุย ซ้ำๆไปก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> โอ้โห คือผมแตกไปหนึ่งครั้งแล้ว เอมิลี่น่าจะดักอยู่ครับ ผม ผมน่าจะเปิด เปิด map นะ เปิด skill ที่หนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปขยอยป่าแล้วกันนะ ไอเทมผมคิดหัวไม่หมดแล้วนะ ว่าจะออกไอเทมอะไรนะ แต่ผม เออก็งั้นเถอะ นะครับ เดี๋ยวผมไปป่าไปมึงนะครับ ของผมไม่ค่อยเกิดละ ไม่ได้ป่าแล้วครับจังหวะจังหวะนี้ เฮ้ย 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 ทีมเราจะแพ้หรือเปล่าวะ ถอยมาถอยมาถอยมา มาดิ มาดิ สู้ไม่ไหวอะทีม ซันนี้มึงทำอะไรอยู่ มึงไปป่านั่นแหละ ของผมไม่ค่อยเกิดเลยนะ เกือบโดน โดนแค่นี้สกิดนิดนึง เฮ้ย มาดิ มาดิ ป่าผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ไหลเป็น ไหลเป็นน้ำนะ ถ้ามันโดนลุมเป็นกลุ่มนะ เปิดแมปก่อนนะ ไม่มี ไม่มี เอามังกร เอามังกร โอเค ได้มังกรสวยละ ดักมาอยู่ครับจังหวะนี้ ผมโดนลุมก็ชิบหายเนี่ย <laughs> เอมิลี่มาโอ้โหเฮียโดนลุมเลยโอ้โหเฮียชิบหายแล้ว ถอยมาถอยมา ถอยมา ไวโอหอยบ้าเปล่า มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายบอกให้ถอยไม่ถอยโอ้โหทีมฉลาดเกิน ทีมฉลาดเกินไปเลย <laughs> คือไม่ถอยอ่ะเออ คือ คือกะจะบอกให้ได้อ่ะ การีก็ไม่มีประโยชน์เลยครับแตกไปเลยครับแตกไปไหลหยดกับน้ำ ไม่ได้นะเราจะแพ้ไม่ได้นะ เราต้องชนะ เดี๋ยวผมต้องคิวมากกว่านี้ละ ลูลูเมียมาวะเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ รอเปิดแมปก่อนนะ เฮ้ยเฮียโดนโดนเต็มเต็มเฮ้ยกลาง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  โอเคครับ รายการนี้ผมจะยังไม่จบง่ายๆหรอก ว่ากระจอกอีกเฮียเอ้ย โดนคน toxic อีกแล้วครับจังหวะนี้ มาดิมาดิเฮ้ยไปแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้ มาดิมาดิ มาดิ โอเคสวยฮิว มาดิกูวางโอ้โหโดนเต็มเต็ม เลือดพี่เหลือน้อยว่ะ สวย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอมิลี่มาไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้เอมิลี่มา ซิบหายละ <laughs> ซิบหายละ ทีมเราจะเล่นแพ้เลยเหรอเนี่ย โอเคดูแล้วครับสูงมาแล้วครับ เดี๋ยวไปบ้านแป๊บนึงอะไปเติมมานาแป๊บนึง ไม่ไหวอะ ต้องออกโบเคนสเปียร์ละ ผมเสียเอมิลี่มันเปิดอันตีมากเลยครับจังหวะนี้ ผมต้องออกมุรามาสะละ เดี๋ยวมัน โบราณอะ โบราณเดี๋ยวนี้เขาใช้แก้วแล้ว แก้วอะไรวะ แก้วน้ำเหรอ <laughs> แก้วน้ำเหรอครับ โอเคนะครับ ผมป่ายังไม่เกิดเลยนะ ไอเทมออกครบเซตเรียบร้อยนะครับ สองชิ้น เพราะว่าจำเป็นผมต้องใช้นะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวป้อมแตก เดี๋ยวป้อมพี่แตกแล้ว ผมต้องการคลิปละ หรือแม่เราก็แพ้ เออ มีสองอย่างนะ คือเราจะสามารถพลิกกลับเกมมาได้ หรือไม่เราก็โดนตายรับคาบไม่ก็แพ้นะครับ แต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็อัดคลิปใหม่ เพราะว่าผม ก็เป็นคนที่แบบว่าเน้นชนะอย่างเดียวนะ ไม่ เน้นชนะแล้วก็ใช้ skill นะดูเลือดขั้นสูงเลยจังหวะนี้ สันนี่แตกไปแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห กูโดนเต็มๆอ่ะ เกลียดลูเมียมากเลยนะ ไปแล้ว ไปแล้วครับ จังหวะนี้ มีประโยชน์มากเลยนะ แต่ไอ้ตรงนี้มันเปิดแมปก็มันก็มีประโยชน์อยู่ แต่มันใช้น้อยมากเลยนะ มันต้องเดินในพุ่มหญ้านะครับ ยากมากนะครับ ถ้าป้อมแตกมันก็ชิบหายเลยนะ เรามีโอกาสแค่พลิกแค่น้อยเดียวมากนะ เพราะว่าทีมเขามันแบบว่าสมดุลค่อนข้างมากเลยนะครับ ผมไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ โอเคครับ มีเพียงแค่แพ้แล้วก็เปลี่ยนฮีโร่ใหม่นะแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีฮีโร่ตัวอื่นหรือเปล่านะ เป็นฮีโร่ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมเล่น Lindis ก็ลำบากอยู่นะครับ ของไอเทมยังไม่เกิดเลย เขาได้มังกรนะครับ จังหวะนี้ ผมป่ายังไม่ถึงเลยครับ รอของไอเทมยังไม่เกิดเลยนะครับ จังหวะนี้มังกรมาอยู่เลน ถอยมาถอยมา เอมิลี่มาจะโดนนะ มันยิงแรงอยู่นะครับ เอามาดิ มาดิ โอ้โห ชิบหาย ผมสามารถพลิกเกมอยู่ครับ น้อยเดียวมากนะ พับป้อมเสียไปหนึ่งป้อมเลยชิบหายเลยนะ โอเค ผมน่าจะออกของโจมตีสองร้อยแล้วกัน เพราะว่าจำเป็นต้องใช้ไอเทม ไอเทมมันออกไอเทมสีแดงว่ะ คิวไปสองจังหวะนี้ น้อยมากนะ เฮ้ย ผมก็อาจจะต้องใช้เกาะเกิดไปมึงครับ ตีแวนตีแวนรู้แล้วนะ โอเคของเกิดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขาย ตีแวนให้ตายอ่ะ ไม่รู้ว่าแวนอยู่ไหนครับจังหวะนี้เดี๋ยวเปิด map แป๊บนึงนะ ไม่มีไม่มี ป่าแป๊บนึงนะ สนิทมึงอย่าแย่งป่าดิ โอ้โหแย่งป่าเฉยว่ะบ้าเปล่าชาย ของพี่ยังไม่เกิดเลยนะ โอเค ได้ป่านิดหน่อยแล้วแต่ของเราเกิดแล้วครับแต่ ปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะต้องล้วงพวก ตัวบางก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งล้วงตัวอื่นๆนะหอยมาหอยมา โอ้โหโดนเต็มๆเลย ผมมีโอกาสที่จะพลิกได้ค่อนข้างน้อยมากเลยนะ แตกแน่เลย แตกแน่เลยเฮียไม่ ผมเกิดได้ผมเกิดได้ผมเกิดได้ ผมต้องรอด ผมต้องรอดผมจะไม่ตายไม่ได้แล้วคิวเป็นสามจังหวะนี้แล้ว ผมจะต้องไม่ตาย ผมจะต้องไม่ตาย เป็นเฮียอะไรวะกูเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยว ออกของอะไรดีนะที่มันแบบว่า โจมตีสองร้อยแล้วกัน เน้นโจมตีสองร้อยเราต้องเน้นโจมตีสองร้อยเราจะได้โหดขึ้น ไม่งั้นเราขี้เหงเกเลยเดี๋ยวผมจะขายตัวนั้นทิ้งนะ ขอปลาไปนึงนะไอ้น้อง โอ้โหโดนเต็มๆเลย โหมดทอดโหมดทอด ไม่มีประโยชน์เลยเปิด skill ไปเพื่ออะไร <laughs> มันจะเปิดได้พุ่มยามันมีประโยชน์มากนะใช้ skill ที่หนึ่งกับเอ้ย skill ที่ skill ที่สองกับ skill ที่ สามนะเออมันมีประโยชน์มากนะในการเน้น damage แต่ skill ที่หนึ่งแบบว่ามันใช้แบบว่าเปิด map มาแหละแต่ก็รู้กันอยู่นะครับว่าเล่นรีดิมเป็นยังไง ซึ่งผมยากลำบากมากเลย โดนเต็มๆเลยผมบางก่อนละเปิด map แป๊บหนึ่งนะขอละ ไม่มีใครอยู่เลยลงกลุ่มเลนล่าง เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวสวนกลับแน่นอน คลิปนี้น่าจะยาวน่าดูนะครับยี่สิบนาทีแล้วเท่าที่ผมรู้นะ คลิปนี้นานมากเลยพลิกเกมค่อนข้างยากอยู่นะครับ โอ้โหโอ้โหแตกเลยสู้มันสู้มันสู้มันได้อยู่ได้อยู่ฮิมโอเคนะครับผมถึงแม้จะแตกไปสี่ก็ตามเกมพลิกล้มกลมล้มกลมจบตีจบตีจบตีเอ้ยเอ้ยคลิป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  มังกือมังกือตีป้อมแล้วอีเหี้ยมังกือชิบหายแล้วครับป้อมแตกหมดแล้ว มันยากแล้วครับมันยากมากนะครับที่เราจะแบบว่า ยังไงดี ซื้อเกาะเกิดแล้วกัน มันจะเกิดแล้วครับ ผมมีแค่เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัดเลือดดีกว่าเพราะว่าทีโร่ฮีโร่เอมิลี่ หรือไม่ก็แวนมันสามารถดูดเลือดได้แต่ผมจะเอาตัดเลือดนะ เออ ผมไม่อยากเอาโจมตีสองร้อยนะ เดี๋ยวมันไม่ได้ผล ผมขายปุ๊บผมก็ต้องขายบกขายมูรามาสาทิ้งแล้วก็เอาของโบเคนสเปียร์เพราะว่าจะเน้นจะ damage ค่อนข้างเยอะมากเลย สวย โอเค เรา เดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิปเลยนะครับถ้าคลิปผมชนะ นะครับ ตัดต่อน่าจะเสร็จประมาณสักตอนบ่ายไม่ก็ตอน สองโมงสามโมงนี่แหละผมจะตัดต่อคลิปนะ เดี๋ยวผมต้องไปทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหโอ้โหป้อมเมื่อกี้แหลกเฉยโอเคสวย ช่วยช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่ มาอืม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 ใหญ่หยดเป็นน้ำมันจังหวะนี้ก็มาดีก็มาดี ก็มาดีคิวไปห้าครับจังหวะนี้ ถึงแม้ผมไม่ได้ป่าแบบว่าเฮี้ยๆเหอะ โอเคของเกลือเรียบร้อยเดี๋ยวผมขายโบเคนทิ้งดีกว่าซื้อโบเคนสเปียร์ มันจะได้เจาะเกาะได้ง่ายแต่ผมไม่มีลด cooldown นะ เดี๋ยวผมจะขายเกาะทิ้งนะครับไม่เจาะออกไม่เอาของโจมตีสองร้อยละ เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองทรัพยากรค่อนข้างมากเขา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 ว่าผมใช้เพียงแค่ ครั้งเดียวในชีวิต มีแค่เพียงครั้งเดียวนะที่เราจะสามารถพลิกเกมมาได้ คลิปนี้น่าจะยาวน่าดูนะครับเพราะว่าผมตายเยอะมากเลยครับตายแค่เป็นสามครั้งเอง แต่ โอเมก้านี่สงสารมากเลยรอ รออะไร เดี๋ยวทีมเราก็ชนะอยู่ดีแล้วแต่ไม่รู้ว่าเราจะเคลียร์คลิปไหวหรือเปล่านะคลิปมันเยอะมากเลยครับ ขอให้ผมปากก่อนนะครับจังหวะนี้ เฮ้ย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 ฉันรู้นะฉันรู้นะว่าเธอจะล้วงตัวบางก่อน แววตาทุเรศไป หัวใจคิดอะไรอยู่ อย่ามีหน้าร้องเพลงเกมเราใกล้จะแพ้แล้วเนี่ยเราสนใจมากเลยครับจังหวะนี้ เราสามารถดูดเลือดขั้นสูงได้นะ ถ้าผมใช้นะแต่ผมเสียวข้างๆเอมิลี่ล้วงตัวบางนะครับอันแน่อันแน่ก็มาดีก็มาดี ก็มาดีก็มาดีอะไรอะไรรู้นะรู้นะ รู้นะจะบอกให้ไอ้น้องไปแล้วครับจังหวะนี้ เรามัวแต่เคลียร์คลิปอ่ะ เราไม่ได้ เราต้องเคลียร์คลิปก่อนนะ เราต้องทำให้ทีมตายทั้งหมดก่อนนะครับถึงเราจะชนะได้ครับ แต่ถ้าทีมตายไม่หมดก็แล้วไปนะเดี๋ยวผมก็ออกของตัดเลือดแน่นอนเพราะว่าจำเป็นต้องออกของตัดเลือดแน่นอน เพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ เอ้ยโมทอสนะโมทอสนะ โมคอสเห็นนะเห็นนะโมคอสแตกแน่โมคอสแตกแน่ไม่แตกก็เฮียแล้ว โอ้ยทีม มันล่อมันล่อ ถอยมาถอยมาไอ้เคียไวโอแตกแน่ รู้นะฉันรู้นะ ฉันรู้เอมิลี่นะถ้ามันรู้ตัวบางก็ชิบหายเลยนะ อย่าประกบเอออย่าประกบ อย่า อย่ากระโปกเลย มันจะแอบล้วงเออรู้แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไว้ใจไม่ได้นะ เออเออเออรู้เรื่องกระสุงรู้เรื่องกระสุงรู้เรื่องกระสุง มาดิมาดิมาดิมาเลยเออเออเฮียกูตกใจหมดเลย สม เออสมอะไรสมน้ำหน้าไอ้พวกนี้เฮียชิบหายไอ้เฮียกระจอกกระจอกเหรอกระจอกเหรอครับคิดว่ากระจอกครับไอ้น้อง เดี๋ยวพี่ตีป้อมเลยนะครับจังหวะนี้ ชนะได้แน่เลย ต้องต้องรีบตีต้องรีบตีละต้องรีบตีละพี่มีของเกิดพี่มีของเกิดเร็วเร็วเร็ว แหงเลยแหงเลย สวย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  ขี่แหงให้แหงเลยแหงเลยจบเลยจบจบได้จบเลย แหงเลยแหงเลย มาจบได้จบได้จบเลยนะครับจังหวะนี้ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รายการออกไอเทมนานมากนะครับไม่รู้กี่นาทีนะครับ โอ้โห ชนะอยู่ดีครับ ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งหลาย ใคร เอฟ ซี วะ เออ กูไม่รู้ <laughs> ผมพูดมั่วครับ ขออภัยเช่นด้วยนะครับ โอ้ย ก็คลิปนี้จะน่าจะยาวก็น่าเบื่อจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิป หลายอันนะ โอเคนะครับ คะแนนที่ลบห้าก็คือหมายถึงว่าผมไม่ได้แบบว่า ผม เวลาผมเล่นอ่ะ ผมมักจะโดนขวางเสมอนะ โดนพ่อแม่ใช้ไปนู่นไปนี่ ผมก็เลยต้อง เออ ไม่ต้องเล่น ปล่อยให้คะแนนลดแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้คะแนนผมจะลดก็ตามครับ แต่ผมก็สามารถที่จะเพิ่มคะแนนได้นะครับ โดยคะแนนจากพฤติกรรมในการเล่น อาร์ วี นะ เออ อันนี้ช่างแม่งเถอะ ไม่ต้องสน โอเค ผมก็น่าจะได้ที่เท่าไหร่ดีอะ โอ้ย ผมได้ที่สองด้วยนะ เออ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นไงบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ปิดสิ